ร่วมกับประเทศสมาชิกอื่นๆ ทั่วโลก ด้วยการจัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดอย่างต่อเนื่องตลอดมา ติดเป็นนโยบายเร่งด่วน โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชน เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการติดยาเสพติด โดยการสื่อสารผ่านทุกช่องทาง ทั้งในรูปแบบกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ และกิจกรรมการแสดงออกถึงการมีส่วนร่วมในการป้องกันยาเสพติดภายในกรอบแนวคิด รวมพลังไทย สร้างครอบครัว ชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติด